สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมแชมป์ I Learn A Lot ช่องที่ทำสาระดีเกี่ยวกับ cryptocurrency และบิตคอยมาสรุปเพื่อนฟังครับ ในวันนี้เองก็จะเป็นคลิปอัปเดตข่าวและวิเคราะห์กราฟประจำวันที่ 12 นะครับ เดือนสิงหาคม 2568 วันนี้ก็วันแม่นะครับ หลายๆคนเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะหยุดกันนะครับดังนั้นก็มานั่งดู I Learn A Lot ชิวๆสบายๆครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนของเนื้อหาที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนภาพรวมตลาดกันนะครับก็มาดูกันว่าภาพรวมตลาดตอนนี้เป็นยังไงนะครับ altcoin Bitcoin เป็นยังไง แล้วก็จะมาเล่าถึงเรื่องประเด็นในส่วนของ 401(k) ครับที่เป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund เนาะของอเมริกาที่ได้มีการให้สามารถจะเอา asset ที่เป็นสินทรัพย์ crypto เนี่ยเข้าไปอยู่ใน Provident Fund ได้นะครับรวมไปถึงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในส่วนของกราฟกันในวันนี้ครับก็จะเป็น Bitcoin Ethereum รวมไปถึง Altcoin ต่างๆไม่ว่าจะเป็น XRP BNB แล้วก็อีกหลายตัวเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปกันในคลิปนี้ครับโอเค เรามาเริ่มดูในส่วนของภาพรวมตลาดกันก่อนครับสำหรับภาพรวมตลาดในวันนี้เราจะเห็นว่า Bitcoin เนาะในช่วงสัปดาห์ 7 วันที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่า Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นมา 3.82% ซึ่งบอกว่าตอนก่อนหน้านี้มันลงไปค่อนข้างจะเยอะเนาะลงไปแบบแสนกว่าๆแล้วก็ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้ว ก็น่าจะคล้ายๆกับเวฟ5ที่เรามองกันไปในคลิปที่แล้วเนาะที่เรามองว่ามันน่าจะปรับขึ้นอีกขาหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วเรามาดูกันต่อเนาะว่าอาจจะมีเป้าจังหวะเก็บของจังหวะ TP อะไรได้ตรงไหนนะครับในส่วนของตัวต่อมา Ethereum ครับในช่วง 7 วันที่ผ่านมาก็ขึ้นมา 17% นะครับ XRP 3% ครับ BNB 6% Solana 4.4% ก็จะเห็นว่า altcoin หลายตัวครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างจะเรียกได้ว่า กลางๆเนาะมีตัวพลิกๆหน่อยก็อย่าง Ethereum ที่ขึ้นมาเยอะนะครับมี Chainlink อีกตัวเนาะก็เป็นอีกตัวนึงที่เราดูกันในคลิปที่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตตัวนี้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงครับไปดูในส่วนของตัว Altcoin Season Index กันสักเล็กน้อยครับนี่เราจะเห็นเลยว่าในสัปดาห์นี้ก็โหเขียวรัวๆครับเริ่มมี Altcoin ที่เริ่มได้ Benefit หรือผลตอบแทนเนี่ยมากกว่า BTC ค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้ระดับของ Altcoin Season เนี่ยอยู่ที่ 32 ครับตกลงนิดหน่อย แต่จริงๆผมก็งงๆนะว่าตกลงได้ไง อาจจะเป็นเพราะว่า BTC เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะด้วยครับมันเลยทำให้มีการดึงเม็ดเงินกลับเนาะอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัว ETF กันบ้างครับในส่วนของตัว ETF เนี่ยจะเห็นว่านี่หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมีการขายออกไปสัปดาห์นี้กองทุนเริ่มซื้อกันกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับเริ่มที่จะซื้อทั้ง เราจะเห็นเลยพีคมากๆคือ Ethereum ครับนี่ที่มีการซื้อค่อนข้างที่จะเยอะเลยซื้อไปพันกว่าล้านนะครับพันกว่าล้าน US ดอลลาร์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอัตราส่วนที่ซื้อเยอะมากๆในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะสำหรับตัวกราฟเดี๋ยวตอนนี้ เรามาเจาะประเด็นในส่วนของตัว 401k นะครับที่เป็น Provident Fund ที่ผมมองว่าตัวนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เงินไหลเข้าตลาด crypto ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ซึ่งวันนี้นะครับคนที่จะมาเล่าข่าวในวันนี้ก็ไม่ใช่ผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของน้องเชอครับที่เป็นทีมงานของ I Learn A Lot นั่นเองสวัสดีครับน้องเชอครับ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับข่าววันนี้นะคะ จะเป็นข่าวที่เป็นข่าวใหญ่มากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยค่ะ ก็คือการที่ทรัมป์เขาเปิดประตูให้กลุ่มของหุ้นนอกตลาดแล้วก็ crypto นะคะ เข้ามาสามารถจะลงทุนในแผน 401(k) ได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะกำลังตั้งคำถามว่า แล้วแผน 401(k) เนี่ยค่ะ คืออะไรค่ะสำหรับตัวแผน
อืม
401(k) ตรงนี้นะคะ เขาก็เป็นแผนการออมเพื่อการเกษียณนะคะ โดยเป็นลักษณะที่นายจ้างเขาได้มีการจัดการให้ลูกจ้าง ส่วนลูกจ้างเองก็สามารถเลือกที่จะหักเงินเดือนบางส่วนของเขานะคะ แล้วก็เอาไปลงทุนในแผนที่เขาสนใจได้ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นหุ้นหรือว่าตลาดใหญ่ๆอย่าง S&P 500 รวมไปถึงพันธบัตรรัฐบาลนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถือได้ไปจนถึงเกือบๆจะเกษียณอายุเลย ซึ่งต้องบอกว่ามูลค่าของแผนถ้าเป็นเฉพาะ 401(k) เดี่ยวๆตัวนี้ค่ะ อยู่ที่ 8.7 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็เป็นมูลค่าตลาดทั้งหมดอยู่ที่ 12.5 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ
โอ้เยอะมาก
เกือบๆ 400 ล้านล้านบาทไทยเลย เราไม่ได้พูดกันที่ 400 ล้านนะ 400 ล้านล้านเลยทีเดียว แนวคิดของทรัมป์เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่อยู่ๆก็เพิ่งเข้ามาช่วงที่เขามาเป็นประธานาธิบดีนะคะ ต้องบอกว่าในปี 2020 เองเขาเคยมีการเกริ่นไว้ว่าเขาอยากที่จะเพิ่มพวก alternative asset เนี่ยเข้ามาในแผนแล้ว แต่ว่าโครงการนั้นนะคะ
อืม
ก็ล้มพับไปในช่วงของรัฐบาลไบเดน และที่เห็นชัดมากๆเลยก็คือในปี
อืม
2022 นะคะ กระทรวงแรงงานเองเขาได้มีการออกประกาศเตือนนะคะสำหรับใครที่คิดจะเพิ่มตัวของ cryptocurrency เข้ามาในแผน 401(k) นะคะว่า ขอให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่าใครมีการฝืนใส่เข้ามาแล้วเกิดการขาดทุนนะคะ ก็อาจจะถูกฟ้องร้องในฐานที่ละเมิดมาตรฐานวิชาชีพได้อีกด้วย ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์เลยที่ รัฐเองออกมาเตือนถึงสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งขนาดนี้ เพราะว่าจากปี 2022 นะคะ มาจนถึง 2025 เริ่มมีเทรนด์เริ่มมีกระแสมาเริ่มถูกตั้งคำถามจากสภาคองเกรสว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาที่ห้ามกันขนาดนี้มันเกินไปหรือเปล่านะคะ
อืม
อยู่ๆค่ะ ช่วงกลางปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีการแอบยกเลิกประกาศนี้ไปแบบเงียบๆโดยกระทรวงแรงงานนะคะ แถมเขายังบอกเองว่า
อืม
ตัวประกาศที่ปล่อยออกมาในปี 2022 เนี่ยค่ะ มันเป็นประกาศที่มันไม่ได้เป็นกลางเลยทั้งๆที่ตัวเขาเองอะค่ะ เขาควรจะเป็นกลางกับทุกสินทรัพย์นะคะ ก็
อืม
จริงๆถ้าพูดง่ายๆ มันก็เหมือนเป็นการยอมรับตรงๆแหละว่ารัฐเองก็เคยมีการ bias crypto มีการแบนแบบที่มันไม่เป็นธรรม นะคะ
อืม
ซึ่งจาก
อืม
ตรงนี้เนี่ยค่ะ พวกของกองทุนต่างๆ หรือว่าเอกชนเองเขาก็เริ่มมีการ แอบปล่อยแอบมีการ spoil ว่าอาจจะมี product ที่รวมพวก alternative asset เนี่ยเข้ามาในแผนการลงทุนนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ
อืม
และเราก็ lead มาถึง ค่ะมาจนถึงข่าวที่เรากำลังพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็คือเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมเนี่ยค่ะ ประธานาธิบดีทรัมป์เขาก็ได้มีการลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารหรือว่า executive order นะคะ ให้ เปิดทางให้ กลุ่มของสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่น อสังหาหุ้นนอกตลาดรวมไปถึง cryptocurrency นะคะสามารถที่จะมาลงทุนในแผน 401(k) ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ รวมไปถึงมีการสั่งให้กระทรวงแรงงานเองเขาปรับแนวทางในการตีความค่ะ
อืม
เพื่อให้มันไปสอดคล้องกับการเพิ่มสินทรัพย์ใหม่เข้ามา แล้วก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายตรงนี้ด้วย ต้องบอกว่าข่าวนี้ค่ะมันเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าจากเดิมสินทรัพย์พวกหุ้นนอกตลาดหรือว่า crypto เนี่ยมันถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังจะเปลี่ยนมากลายเป็นเครื่องมือในการสร้างผลตอบแทนเพื่อใช้ในยามเกษียณได้แล้ว
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า
อืม
แค่เราลองนึกภาพจินตนาการถึงเม็ดเงิน 8.7 ล้านล้านที่มีโอกาสจะเข้ามาแค่อาจจะเป็น 0.5% หรือ 1% เนี่ยก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากๆแล้ว
คือถ้ามอง Impact เนี่ย ผมมองว่ามันคล้ายๆกับ Impact ของตอนเกิด ETF เลยนะ ถูกไหม Impact ของมันเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอย่างปกติในบ้านเราเนี่ยตัว Provident Fund หรือกองทุนสำรองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เขาก็จะบริษัทเนาะก็จะหักเงินเดือนเราบางส่วนแล้วก็จะไปซื้อหุ้นต่างๆที่บริษัทเขามีการ manage ไว้แหละทีเนี้ยอย่างถ้าเราคิดง่ายๆว่ามันต้องหักเงินเดือนเข้าไปเติมใน Bitcoin อยู่แล้วแสดงว่าหลังจากเนี้ยเราจะมีกองทัพคนที่อาจจะ DCA Bitcoin เป็นประจำตลอดทุกเดือน จาก Provident Fund เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะดังนั้นเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นผลดีตอนนี้แหละแต่ว่าในส่วนของระยะยาวเนี่ยผมมองว่ามันจะส่งเสริมให้ฐานของตัว Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นแน่นอนอันนี้คิดว่าไง
จริงๆ ตรงนี้เห็นด้วยเลย เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งที่มองเนี่ยคือนอกจากเรื่องของเงินใหม่ที่จะไหลเข้ามาแล้วอะส่วนใหญ่แผน
อืม
Provident Fund มันไม่ใช่แผนที่ เขาจะเปลี่ยนกันตลอดเวลา
ครับ
อย่างน้อยคือถ้าเลือกแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีเงินไหลเข้ามามองเป็นหลักปี2ปี3ปี
อืม
เลย ตรงนั้นที่เรามองว่าตรงนี้ค่ะมีโอกาสที่เงินอ่ะมันจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ จริงๆรวมไปถึงว่าในมุมมองของนักลงทุนคนอื่นๆนะคะคนที่เขาอาจจะไม่เคยรู้จักบิตคอยน์เลยอ่ะการที่มันถูกมาใช้เป็นเครื่องมือที่มันมองได้ว่าเฮ้ยเราลงทุนตอนนี้มันอยู่ไปถึงช่วงวัยเกษียณได้อะก็อาจจะ
ครับ อืม
มองถึงความน่าเชื่อถือที่เพิ่มขึ้นในสายตาของคนอื่นให้เขามีความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นได้ด้วยแถมที่สำคัญก็คือตรงเนี้ยมันลงทุนได้แบบถูกกฎหมายเลย
คนที่ทำงานแล้วไม่เคยแบบเข้ามาใกล้ feel บิตคอยเลยมันก็จะมี feel ที่อ่ะเขาเริ่มอาจจะต้องมาแตะๆใช่ไหมแตะ cryptocurrency มากขึ้นถ้าแผน Provident Fund เขามันเกี่ยวข้องกับตัว cryptocurrency เนาะแน่นอนว่าตลาดก็น่าจะ ผมว่าเป็นผลดีระยะยาวผมว่าเป็นผลดีในระยะยาวอืม
ซึ่งตรงนี้แล้วอะค่ะพี่แชมป์มองว่า
อืม
จากเรื่องของ fundamental ที่มันมี ETF เข้ามาแล้วตอนนี้เรากำลังจะมีเรื่องของตัว 401(k) เข้ามาด้วยอะมันจะทำให้พฤติกรรมของตลาดมันมีแนวโน้มเปลี่ยนไปมากแค่ไหนไหมคะในภาพใหญ่
ครับ คือถ้าพฤติกรรมตลาดอะผมว่ามันก็ยังคงมีความผันผวนระดับหนึ่งอะนะครับสุดท้ายแล้วตลาด crypto ก็ยังจะคงจะมีการผันผวนที่ขึ้นลงเยอะประมาณนึงแต่ว่าถ้าเกิดมันมีการเข้าไป Provident Fund แล้วแสดงว่ามันจะมีการสะสมแบบบังคับออมแบบ DCA เนาะคือมันเท่ากับว่าต้นทุนเฉลี่ยของคนในตลาดนะครับมันจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ผมมองว่ามันจะผลักดันให้ราคาของ asset โดยรวมของ crypto มันเพิ่มขึ้นในอนาคตแหละ ถ้าโดยมองก็คือผมว่ามันเป็นผลดีแบบนั้นแต่เพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยระยะเวลานิดนึงในการที่จะค่อยๆดึงคนให้มาออมเนี่ยให้ตัว Provident Fund เนี้ยมีผลกับ crypto มันต้องใช้เวลาครับ
ซึ่งจากตรงนี้ค่ะ นอกจากตัว Bitcoin เองแล้วที่พี่แชมป์มองว่าอาจจะมีการ DCA เกิดขึ้นเนี่ย พี่แชมป์มองว่าน่าจะมีเหรียญอื่นๆ เหรียญไหนอีกบ้างที่มีโอกาสมาเป็นตัวเต็งในการเพิ่มเข้ามาในแผนครั้งนี้
คือจากคำถามเนาะโดยส่วนตัวพี่มองว่าน่าจะเป็น Ethereum นะครับน่าจะเป็น Ethereum ที่เป็นตัวต่อมาเพราะว่าแน่นอน ในเนี้ยมันไม่ได้บอกเลยเนาะว่าจะเหรียญไหนมันใช้คำว่า Digital Asset เลยพอใช้คำว่า Digital Asset ปุ๊บเนี่ย Bitcoin มาแน่ๆ1ตัวนะครับ Ethereum เนี่ยมี ETF แล้วก็ควรจะมา1ตัวแล้วผมมองว่าเขาก็คงพิจารณาจากตัวที่ผ่าน ETF เป็นหลักนะครับก็ต้องดูว่าหลังจากเนี้ยมันจะมีตัวไหนที่ผ่านมาเป็นกอง ETF ได้อีกอย่างถ้าเราจะดูอย่างช่วงนี้ที่มีข่าวหนักๆเลยก็ตัว LTC ใช่ไหมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลุ้นอยู่ว่าจะผ่านในส่วนของการเปิดกอง ETF หรือเปล่านะครับผมก็มองไว้หลักๆแหละหลังจากเนี้ย Ethereum นะครับ Ethereum กองทุนก็เก็บกันเยอะด้วยช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ โอเคจบประเด็นในส่วนของข่าววันนี้แล้วครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของตัวกราฟวันนี้ดีกว่าในวันนี้เนี่ยตัวที่จะดูครับก็เหมือนเดิมเนาะมีทองคำมี Bitcoin ครับ Ethereum XRP BNB ADA Link แล้วก็ SOL นี่ Link อาทิตย์ที่แล้วเป็นตัว Top Profit เลยนะครับก็ต้องบอกว่าขึ้นแรงมากๆเดี๋ยวเรามาตามมันต่อเรามาดูในส่วนของตัวแรกดีกว่านั่นคือ BTC ครับ BTC อย่างที่อัปเดตมาตลอดตอนนี้ผมมองว่าชุดนี้เนาะ กำลังปรับตัวขึ้นในส่วนของนี่ขึ้น3 3ใหญ่ก็เป็นลักษณะของ1ลง2นะแล้วก็ขึ้น3นะครับขึ้น3ตอนนี้ปัจจุบันก็คือวิ่งขึ้นมาเป็น1สีเหลือง2สีเหลือง3สีเหลือง4สีเหลืองแล้วก็เวฟ5สีเหลืองซึ่งเป็นเวฟสุดท้ายแล้วก่อนที่เราอาจจะเจอการวิ่งออกข้างเนาะแต่ว่านี่ครับเดี๋ยวเรามาดูในโครงสร้างเล็กๆกันซึ่งในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีการพูดไปแล้วว่าจุดที่มันลงมาในส่วนของ test เส้น trend line ครับที่ถ้าเกิดว่าเราลากเนาะเนี่ยลากมาตั้งแต่ตรงนี้เลย เส้น trend line ที่ปรับตัวมาลงมาเป็น3สวิง A B C พอดีนะเราก็เลยมองว่าชุดเนี้ยเป็นการปรับตัวขึ้น wave 1พัก2ขึ้น3พัก A B C ทำ4ตรงนี้แล้วกำลังขึ้น wave 5นะครับก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจเนาะที่เป็นจังหวะนะครับในการเล่นของช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็ขึ้นเริ่มทยอยขึ้น wave 5มาแล้วนะโดย wave 5ที่เรามองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ชุดนี้ครับก็คือตอนนี้เริ่มเห็นโครงสร้างชัดแล้วก็จะเป็น wave 1ใช่ไหมพัก wave 2ขึ้น3อยู่ แล้วปัจจุบันเนี่ยก็เรามองว่าอาจจะมีการปรับตัวออกข้าง 4 เพื่อขึ้น wave 5ย่อยอีกขาได้นี่ครับก็จะเป็น wave 5ภายในแบบนี้นะครับอันนี้คือโครงสร้าง 4 ชั่วโมงนะครับเนี่ยก็จะเป็น 1 2 3 4 5ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมยังมองว่า BTC เนี่ยมันแค่ขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับแล้วก็ drop ลงปกตินะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่ง sideway เพื่อจะขึ้นต่อนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยก็คงมองเส้น trend line เส้นนี้เป็นหลักเลยนะครับเส้น trend line ที่ถ้าเราลากมาเนี่ยเนาะลากมาตั้งแต่จุดตั้งแต่ราคาประมาณ 75,000 เนี่ยขึ้นมาที่เส้น 98,000 นะครับแล้วก็มา test ที่ 110,000 ใช่ไหมแล้วก็ปัจจุบันขึ้นมาเนี่ยผมยังมองไอ้เส้นเนี้ยที่ลากเชื่อมมาอยู่เนี่ยเป็นเส้นแนวรับสำคัญนะถ้าหลุดเส้นนี้มานะเราอาจจะเป็นการหลุดในส่วนของโครงสร้างที่อาจจะต้องเริ่มแบบขาย TP แบ่งกำไรดูนะครับอันนี้ในส่วนของตัว BTC นะตอนนี้ยังมองในภาพก็คือเป็นการย่อชั่วคราวเพื่อขึ้นต่อนะครับแต่ว่าเกณฑ์ในการที่เราจะ stop loss ออกเนี่ยก็คือในส่วนของตัวเส้น trend line เส้นนี้นั่นเองครับอันนี้คือ BTC เรามาดูกันต่อครับในส่วนของตัว Ethereum ครับ Ethereum ภาพใหญ่ ภาพใหญ่เนี่ยเราเคยวางแผนไว้2แผนเนาะสำหรับ Ethereum ก็คือเป็นลักษณะของเราเจอในส่วนของการ sideway แล้วเราก็จะมีการเก็บของในช่วงนี้มาหลังจากนั้นเนี่ยมันขึ้นมาทดสอบในส่วนของแนวต้านแล้วไม่ผ่านเราก็เลยมองไว้2แผนคือถ้าเกิดเขาเบรกมาได้เนี่ยเราจะหาเล่นจังหวะเก็บของตอนเบรกนะครับกับอีกแบบนึงถ้าเบรกไม่ผ่านเนี่ยแล้ว drop ลงจริงๆก็จะมีโซนรับนะครับอยู่ประมาณ 2,500 นะครับปัจจุบันก็จะเห็นว่า เบรกไปแล้ว <laughs> เบรกไปแล้วนะครับเบรกไปแล้วก็จะเห็นว่าเบรกไปแล้วก็เรามาดูกันต่อนะครับถ้าเบรกไปแล้วแบบนี้เราจะมีแผนเล่นยังไงในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าชุดที่เบรกเนี่ยนะครับ wave ที่ขึ้นมาตรงนี้เป็น wave 1เนาะแล้วก็พัก A B C นะครับมี strong B แล้วก็ C ลงมาเนี่ยเป็น wave 2ตรงนี้หลังจากนั้นเนี่ยชุดนี้ครับกำลังขึ้น 1 2 3 4 แล้วก็ 5 เราจะสังเกตเห็น divergence คร่าวๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในโซนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะพอขึ้นมา wave ชุดนี้เนาะที่เป็น wave 3เนี่ย wave 3สีส้มตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะพักออกข้างครับเพื่อจะเด้งขึ้นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นจุดที่อาจจะรอก็ได้บางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมมีลักษณะที่เก็บของมาด้านล่างแล้วผมเลยไม่ได้จะรีบเก็บอะไรผมก็เลยจะมารอจังหวะย่อมา test เส้น trend line มากกว่านะครับเส้นไลน์ชุดนี้นี่ รอจังหวะย่อลงมาสักประมาณ 3,700 นะครับ 3,600 แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยที่ไม่เคยมีของติดมือเลย กลัวว่ามันจะพุ่งไปแรงตรงนี้อาจจะมีสักไม้หนึ่งก่อนแต่โดยส่วนตัวมุมผมนะผมมองว่ามีโอกาสย่อค่อนข้างสูงเพราะว่าเราเริ่มที่จะเห็นการเกิด divergence มันอาจจะมีการพักนะครับย่อที่นี้ก็คือการพักวิ่ง sideway ออกข้างแหละเพื่อสะสมพลังจะขึ้นต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มองไว้สำหรับ Ethereum นะครับก็ลองไปวางแผนกันดูสำหรับตัวนี้นะครับมาดูในส่วนตัวต่อมาครับ XRP ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ เราเนี่ย เล่นจังหวะเบรกใช่ไหมจังหวะ break retest wave 1 2 ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ ยังคงมองว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเหมือนกันนะครับเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ แต่ว่าเนี่ยจุดนี้เราเล่นเล่นจังหวะ breakout ออกมาเนาะ จากโซนประมาณ 3 ดอลนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 1 2กำลังลุ้นไป wave 3อยู่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ก็ลุ้นลุ้นไปต่อแล้วกันครับสำหรับตัว XRP มาดูอีกตัวครับในส่วนของตัว BNB BNB ก็ ทำ frame day ก่อนนี่ BNB เนี่ยก็หลังจากที่เราเล่นในส่วนของการ break out triangle มาเนาะในช่วงโซนนี้นะครับ นี่ก็มาถึงเป้าเบื้องต้นของตัวสามเหลี่ยมแล้วที่ 75%นะครับก็ประมาณ 847 นะ ทีนี้เดี๋ยวเราอาจจะรอให้มันขึ้นไปนี่ครับ เป้าจริงๆของเราก็คือที่ 928 ที่เป็นเป้าตัวสามเหลี่ยม 100%เนี่ยครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อเนาะสำหรับตัวนี้ยังคงมองทิศทางเป้าขึ้นเหมือนเดิมนะครับอ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งครับไอตัวนี้ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยก็คือตัว ADA ADA เนี่ยนะปัจจุบันก็คือ ก็ขึ้นมาใกล้ถึงเป้าแล้ว แต่ว่าก็มีการพักตัวลงมาหน่อย อันนี้เนี่ยอาจจะใช้ step เดิมแบบที่เราเล่นเล่นตัวเปเป้ครั้งที่แล้วได้ครับ ก็คือ กรณีนี้เราอยากลุ้นให้ถึงเป้าเนาะเราสามารถที่จะเลื่อนครับในส่วนของตัว อันนี้เราเล่นจังหวะเบรกเนาะนี่เราสามารถที่จะเลื่อนครับในส่วนของตัว stop loss เนี่ยมาวางไว้แถวนี้ได้ ก็คือมาวางบังหน้าทุนได้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าตอนจังหวะเบรกมาอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ประมาณ 07365 นะครับเนี่ยเราวาง SL บังหน้าทุนไว้ ถ้าตัวเนี้ยเขาจะวิ่งขึ้นต่อ ผมว่ามันไม่ควรจะ drop ลงมาหนักขนาดนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมุมหนึ่งที่เอามาไว้ให้มันเกิดการ free risk หรือว่าไม่มีความเสี่ยงจากการที่เราเข้าจังหวะที่มันราคาถูกนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือ ADA ครับ ADA ก็ยังไม่ถึงเป้า แต่ว่าคุมความเสี่ยงได้สำหรับตัวต่อมาก็คือ Link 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 เนี่ยก็เป็นตัวที่ pattern เดียวกันเลยครับกับ ADA กับ XRP ใช่ไหมแต่ Link เนี่ยวิ่งแรง เพราะว่าจังหวะที่เราเล่นในคลิปที่แล้วเนี่ยก็เป็นจังหวะเบรกเหมือนกัน break retest เนี่ยลง wave 1 2 ใช่ไหม stop loss ที่เราคุยตอนนั้นก็คือ stop loss ประมาณ 8%ใช่ไหมครับ นี่ก็ขึ้นมา wave 3ครับ ขึ้นมาต้องบอกว่าปรับตัวมาเยอะพอสมควรเลยจุดเข้านี่ ขึ้นมา peak สุดประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยในเวลาไม่กี่วันเองเนี่ยครับแล้วก็ลงมา ตอนนี้ก็ลงมาก็ยัง 27%ยังสูงอยู่ อันนี้ก็ยังมองว่าไม่จบเหมือนกันครับ เป็นการพัก wave 4นะครับ ขึ้น wave 5ใครที่จะรอเล่นตัวนี้ผมว่าทรงมันก็เล่นไม่ได้ยากเนาะเนี่ยเราจะเห็นว่าการตอนนี้เขาเกิดการ sideway ออกด้านข้างแล้วเราอาจจะตีกรอบในส่วนของการ วิ่งวิ่งเป็นแฟตนะครับวิ่งเป็นแฟตแล้วรอการ breakout ก็ได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของลิงก์ตัวต่อมาโซครับ อีกตัวหนึ่งที่ยอดฮิตเหมือนกันโซเนี่ย ไปดูสัก4ชั่วโมงนี่ครับโซตปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกันเลยใช่ไหม step ก็คือ เราเล่นครั้งที่แล้วคือจังหวะ break out retest แล้วก็วิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ทรงคล้ายๆกับตัวลิงก์นะครับเพียงแต่ว่าลิงก์มันวิ่งแรงกว่านะก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าโซเนี่ยมันจะมีปัญหาคือมันยังไม่เบรกแนวต้านสำคัญ ไม่เหมือนลิงก์ที่มันฉีกออกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ 200นะครับก็ยังคงเป็นจุดที่อาจจะต้องเฝ้าระวังอยู่ ถ้าเกิดกรณีที่มันขึ้นมาแล้วชนเราไม่ผ่านจริงๆนะครับอ่ะมาดูในส่วนตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ นั่นคือ Dogecoin ครับ Dogecoin ก็จริงๆ Dogecoin เนี่ยเราก็จะเล่น เหมือนกับตัวอื่นเลยเนี่ย วิ่งขึ้นมาลง3สวิงจากนั้น break out break out มา retest แล้วก็ขึ้นเนี่ยเป็นจังหวะแบบนี้เนี่ยผมก็จะมองลักษณะนี้เป็น wave 1 2 3 4 5 แบบนี้แหละ ก็เดี๋ยวรอขึ้นต่อเหมือนกันมองว่าเป็นการย่อชั่วคราว แต่เห็นน้องเชอร์มีการพูดว่าอะไรนะมีปัญหาตัว DOT นะเล่นเล่น DOT เข้าไปแล้วเจอเข้าแล้วมีปัญหาเหรอ
ไม่กล้าออกใช้คำนี้ดีกว่าเข้าไปแล้วกำไรแล้วแต่ตอนเนี้ยไม่กล้าขยับตัว stop loss ขึ้นมาเพราะกลัวชน
ตอนนี้เข้าตอนเข้าไปเข้าที่ราคาเท่าไหร่นะ
เข้าที่ 0.195 ตอนจังหวะที่ขึ้นไป
0.195
wave 3เนี่ยหนูก็เล็งแล้วแหละแต่หนูกลัวว่า wave 4มันจะลึก
โอ้แต่ 0.195 นี่คือราคาแบบ เข้า
bottom
ไส้เลยนี่
ใช่ใช่ใช่
เข้าจังหวะ
bottom มาก
แท่งเทียนกับตัวแรกเลยอ่ะผมของพี่ยังเพิ่งมาเข้าทั้งโซนนี้เอง นะครับ ก็จริงๆจริงๆจริงๆตรงนี้ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างดีแล้ว แต่ว่าจริงๆถ้าเราว่าเราประเมินว่ามันจะขึ้นต่อจริง wave 4มันไม่ควรลงลึกขนาดแถวนี้นะ ถ้าเป็นพี่อะพี่กล้าวาง SL บังหน้าทุนไปเลย แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าแผนเรามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะครับ โดยปกติ mindset ที่เราจะต้องมีเลยก็คือ จะต้องทำตามแผนให้ได้ ถ้าเรามองแล้วว่ากำไรมันขึ้นมาประมาณนี้แล้วอะแล้วเรารู้แล้วว่าเราสามารถจะคุมความเสี่ยงให้มันไม่ขาดทุนได้อะอันนี้ผมพี่ว่ามันเป็นข้อดีมากกว่า ในการที่เราจะ run พอร์ตในระยะยาวเนาะอันนี้ก็ลองไปปรับดู แต่บางคนจะวาง stop loss ที่เดิมก็ได้ครับ เสี่ยงไปเลยใช่ไหมเสี่ยงไปเลยไม่เสียก็ขาดทุนเพราะยังไงถ้าเกิดเสียขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็น จำนวนเงินที่เราคำนวณไปแล้วว่าเรายอมรับได้ถูกปะสำหรับในวันนี้นะครับ เนื้อหาก็คงประมาณนี้ครับ ก็มาอัปเดตในส่วนของข่าวนะครับ ตัว 401K เนาะให้ทุกคนฟังนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวกราฟของเหรียญต่างๆเนาะที่ให้ทุกคนสามารถที่จะเอาเป็นไอเดียเบื้องต้นในการไปวางแผนกันต่อสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับน้องเชอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ๆดีค่ะ